โอ้โห ทุกคนเรียกว่าผมเนี่ยบรรยายเป็นความรู้สึกไม่ถูกจริงๆนะครับสำหรับตอนจบของซีซั่นที่ 6 คือยอมรับตามตรงว่าใช้เวลาตั้งสติอยู่นานมากๆไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไงดี จนกระทั่งเรามานั่งคิดดูดีๆว่า ผู้สร้างเขาพยายาม keep character ให้มันเป็นแบบนี้นี่หว่า ทั้งความสัมพันธ์ของตาหลานเอ่ยความคิดของตัวละครเอ่ยเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนเอ่ยคือมันเต็มไปด้วยความรู้สึกอะและคลิปนี้ผมจะมาบรรยายให้ทุกคนฟังเองครับว่าอาการมันเป็นยังไงหลังดู EP นี้จบณเวลานี้ใครคิดยังไงผมไม่รู้นะครับแต่จะขอพูดในฐานะแฟนตัวยงที่ดู Rick and Morty on air มาตั้งแต่วันแรกเลยแล้วกันก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นรีวิวความรู้สึกหลังดูแบบไม่สปอยนะเพราะงั้นขอเรียนเชิญทั้งคนที่ดูแล้วและยังไม่ได้ดูสามารถมารวมกันตรงนี้ได้เลยมาฟังความรู้สึกจากแฟนเดนตายคนนี้ที่มีต่อแอนิเมชันที่เขารักมากที่สุดในชีวิตกันกับความรู้สึกหลังดู Rick and Morty ซีซั่นที่ 6 EP ที่ 10 ครับ อย่างแรกที่ต้องชื่นชมเลยนะครับ อย่างที่เขาเคลมไว้เลย พี่จัสตินเขาเคลมไว้ว่าซีซั่นที่ 6 เนี่ยจะเป็นซีซั่นที่ดีที่สุด และจะเป็นซีซั่นที่โคตร Amazing ที่สุด ซึ่งเขาได้เปรยมาตั้งแต่ตอนแรกหลังจาก EP แรกฉายไปแล้วนะครับแถมยังมีบิวอีกด้วยนะ ว่าหลังจากซีซั่นที่ 6 ไปเนี่ยริกกับมอร์ตี้จะมีต่อไปอีกเป็นร้อยปีเลย คือเรียกว่าการผจญภัยมันแทบจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยก็ว่าได้นั่นแหละครับ และเราต้องบอกเลยว่าหลังจากดู EP นี้จบนะ มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ทั้งหมด และยังมีการเปรยการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่รอริกกับมอร์ตี้ในซีซั่นที่ 7 และซีซั่นต่อๆไปแบบยิ่งใหญ่มากๆด้วยเลยครับ เราก็เลยพูดได้เต็มปากเลยครับว่าซีซั่นล่าสุดอย่างซีซั่นที่ 6 เนี่ยเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดจริงๆนะครับ ทั้งตอนเปิดที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆมากพอสมควรเลยล่ะ ไม่ได้มากพอสมควรแต่ว่าเรียกว่าโคตรเซอร์ไพรส์เลยมากกว่าหลังจากเปิดตัวริกไพรม์ว่าหมอเนี่ยอาจจะเป็น last boss ตัวสุดท้ายที่มาคู่กับ Evil Morty เลยก็ได้ อันนี้ทำคนดูช็อกมาแล้ว ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ดูแล้วโคตรช็อกเลย เฮ้ย เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ เอากันตั้งแต่ตอนแรกเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ตอนจบต้องบอกเลยว่าเขาสามารถเซอร์ไพรส์เราได้อีกครั้งครับ เรียกว่าเซอร์ไพรส์แบบโคตรเซอร์ไพรส์เลยก็ว่าได้ แบบดูปุ๊บขนลุกปั๊บ คือพี่แกเขาบิวเก่งอะนะ บิวมาตั้งแต่ต้น จนมาถึงตอนเนี้ยมันก็เลยดูทรงพลังมากๆ กับเนื้อเรื่องที่มีการเสริมเข้ามา แต่เอาเป็นว่าพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วกัน เดี๋ยวจะเข้าข่ายสปอยซะมากกว่า อ่ะหลังจากนี้ก็จะขอ recap เนื้อเรื่องหลักของตอนนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ โดยจะอ้างอิงจาก promo ที่เขาปล่อยมานะ คือปล่อยแบบ Official มาแล้ว เราก็เลยเอามาเล่าได้แบบไม่สปอยนั่นเอง คือในตอนนี้ริกเขาจะรับบทเป็น Rick Sanchez คือจะแจกของขวัญให้กับทุกคนในครอบครัวสมิธเลยนะครับ โดยคนแรกเจอรี่ก็จะได้เป็นของขวัญที่เป็นหนังที่ช่วยเติมเต็มความฝันของเขาที่จะให้หนังที่ชอบมันยาวกว่านี้อะไรประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนเบสทั้งสองคนเบสกับสเปซเบสก็จะได้ของขวัญเป็นรูปภาพครอบครัวในจักรวาลที่เบสตอนเด็กยังไม่ตายนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เฉลยเหมือนกันว่าริกเขายังไม่รู้ว่าเบสคนไหนคือตัวจริง แต่เราคนดูต่างก็รู้แล้วแหละว่าสเปซเบสคือเบสตัวจริงนั่นเอง และสำหรับเจ้าตัวปัญหาอย่างมอร์ตี้เนี่ยก็ได้ของขวัญที่เรียกว่าเป็นความฝันวัยเด็กเหมือนกันนะครับ อย่างดาบ lightsaber และไม่ใช่ดาบ lightsaber ธรรมดานะ นี่เป็นดาบของอาจารย์โอบิวันเคโนบีเลยต่างหาก คือใครดูก็ต้องอยากได้ดาบของโอบิวันนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นของทั้งอาจารย์แล้วก็เป็นของทางพระเอก ก็เป็นตัวละครที่เราโตมาด้วยกันด้วย และนั่นแหละครับ ไอ้เจ้าดาบเนี่ย ตอนแรกเราก็คิดว่ามันคงเป็นของขวัญธรรมดา แต่ที่ไหนได้ไอ้ดาบนี่แหละ คือจุดสำคัญของตอนนี้เลย เพราะว่ามอร์ตี้หลังจากมันเอาดาบไปเล่นๆนะ ไปฟันผลไม้ฟันนู่นฟันนี่ แต่มันเผลอทำดาบตกลงดิ่งเป็นแนวตั้ง ก็คือตั้งฉากกับพื้นโลกนั่นแหละครับ แล้วดาบ lightsaber เนี่ยก็รู้ว่ามันเป็นดาบเลเซอร์ที่มันตัดผ่านได้ทุกอย่างใช่ไหม พอดาบมันร่วงไปแนวตรง ลงดิ่งไปเรื่อยๆ ตามชั้นบรรยากาศของโลก จนสุดท้ายทุกคนก็เลยต้องมาร่วมมือกัน เพื่อหยุดดาบ lightsaber นี้ก่อนที่มันจะลงไปถึงแกนกลางของโลก เพราะถ้าดาบ lightsaber มันไปตัดผ่านแกนกลางของโลกนั้น โลกก็จะระเบิดนั่นเอง ทุกคนก็เลยต้องร่วมมือกันหยุดดาบเล่มนั้นให้ได้นั่นแหละครับ และนี้ก็คือเนื้อเรื่องหลักของตอนนี้ที่ก็เรียกว่ามีความ create และก็สร้างสรรค์เหมือนกันนะครับ โดยระหว่างตอนเนี่ยเขาก็จะมีเสริมเนื้อเรื่องที่จะมีผลกับอนาคตมาด้วย ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่เรียกว่าทีเด็ดมากๆครับ ใครที่ดูมาแล้วก็จะรู้เลยว่าผมพูดถึงอะไร คือเนื้อหาในตอนนี้มันจะเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานมากๆครับ แบบที่หลายคนชอบพูดว่าอยากให้ริกกับมอร์ตี้กลับไปผจญภัยแบบซีซั่นที่ 1 ก็คือผจญภัยแบบเก่าๆ ไม่ต้องคิดอะไร ผจญภัยไปแบบเรื่อยๆ ตลกๆ ตามสไตล์ริกกับมอร์ตี้กระโดดข้ามมิติไปนู่นไปนี่ เป็นการผจญภัยแบบคลาสสิกใช่ไหมครับ คือหลายคนก็ชอบแบบนั้น แต่ซีซั่นที่ 6 เนี่ยก็อาจจะทำให้คนกลุ่มนั้นรู้สึกว่าไม่ถูกใจนะ เพราะว่าซีซั่นที่ 6 เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีความทะเยอทะยานที่สูงมากๆ มีการเล่าเนื้อเรื่องที่เหนือชั้นมากขึ้น มีการหยิบเรื่องเก่าๆ มาแต่งเติมให้มันดูมีชั้นเชิงมากขึ้น อย่างตอนหลอดเรื่องราวเนี่ย ตอนซีซั่นก่อนๆนั้นน่ะมันก็เป็นแค่รถไฟเล่าเรื่องที่แทบจะไม่มีผลกับเนื้อเรื่องหลักเลยใช่ไหม แต่ว่าพอในซีซั่นที่ 6 เนี่ยเอามาเล่าเป็นความจริง meta นะบอกเลยว่าเป็นการต่อยอดที่ยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งนั่นแหละเราถึงบอกว่ามันมีความทะเยอทะยานที่สูงมากๆครับ ในแต่ละตอนทั้ง 10 ตอนในซีซั่นที่ 6 เนี่ยมันก็เลยดูเลยเถิดไปกว่าการผจญภัยแบบคลาสสิกตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ถึงประมาณซีซั่นที่ 3 ซีซั่นที่ 4 นะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าพวกซีรีส์มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว จะให้ย่ำอยู่กับที่ให้ผจญภัยแบบเดิมๆ มันก็ดูจะน่าเบื่อไปหน่อย อันนี้เขาก็เลยต้องอิงเนื้อเรื่องหลัก มีการสร้างไทม์ไลน์หลักขึ้นมา เป็นเนื้อเรื่องที่ จะต่อยอดไปได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็อาจจะมีคั่นเป็นตอนเก่าๆไว้บ้าง อาจจะมีเอาใจ fan service บ้าง มีการหยิบตัวละครเก่าๆมาบ้าง อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าจำเจเกินไป ซีรีส์มันก็ดูจะน่าเบื่อเกินไปนั่นแหละครับ อันนี้ก็เลยต้องบอกว่าคนที่ชอบการผจญภัยแบบคลาสสิกคงต้องผิดหวังสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าใครที่เล็งความสัมพันธ์ของตาหลานอยู่เนี่ยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ของริกกับมอร์ตี้มันจะเป็นยังไงต่อนะ มันจะมีการเชื่อมอารมณ์ถึงการมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมของตาหลานอีกหรือเปล่า บอกเลยว่าซีซั่นเนี้ยเป็นซีซั่นที่บิวให้เราอินกับความสัมพันธ์ของตาหลานมากๆนะครับ แม้ว่าบางเรื่องมันจะมี toxic บ้าง แต่โดยรวมก็ทำให้เราเห็นว่าตาหลานคู่นี้มันรักกันมากขนาดไหนเนอะแต่ในบางช็อตก็ทำให้เราสงสารมอร์ตี้เหมือนกันนะครับ อย่างในตอนเนี้ยถ้าใครดูแล้วก็จะรู้เลยว่าเราแม่งโคตรสงสารมอร์ตี้เลยคือเราเข้าใจว่าในหัวของมอร์ตี้มันคงจะมีคำถามที่ว่านี่ตกลงตาริกรักผมจริงๆหรือเปล่าที่ทำกับผมแบบนี้อะไรประมาณนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ริกเขาทำมาตลอดกับมอร์ตี้นะครับที่เป็นความ toxic ระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ซึ่งมันถูกลิขิตมาอยู่แล้วว่าริกกับมอร์ตี้จะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบ toxic เท่านั้น ซึ่งซีซั่นนี้เขาก็บิวเรื่องนี้ แล้วก็ต่อยอดให้มันดูมีความ toxic แต่ในความ toxic นั้น มันก็ยังมีความรักของตาหลานอยู่ get ไหมครับ คือริกมันนิสัยแบบนี้นะ ส่วนมอร์ตี้ไม่ว่าตามันจะทำเลวแค่ไหน จะทำไม่ดีกับมันขนาดไหน มันก็ยังคงให้อภัยตา ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นนิสัยของมอร์ตี้อีก เราก็เลยพูดได้เต็มปากว่าความสัมพันธ์ toxic ของริกกับมอร์ตี้เนี่ยยังไงมันก็ถ้าเป็นคู่เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นก็คงทนกันไม่ได้แล้วก็จากกันไปแล้วล่ะ อะไรประมาณนั้นครับ ใน EP เนี้ยก็จะเจาะลึกเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยล่ะ ใครที่รักริกกับมอร์ตี้แล้วก็เชียร์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะ บอกเลยว่ามีน้ำตาแตกแน่นอน ผมดูตอนนี้จบนะ บอกเลยว่าน้ำตาซึม แล้วก็จุกอกมากๆแบบ โอ้โหทำไมเขาเล่นกันแบบนี้เลย นี่เอากันแบบนี้เลยเหรอพี่ อะไรประมาณนั้นเลยแหละครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่าริกเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลใช่ไหม เขาก็เลยมีความคิดที่ซับซ้อน แถมริกเนี่ยเขาก็ยอมรับแล้วนะว่าตัวเองอาจจะมีอาการป่วยทางจิต ด้วยการไปปรึกษากับหมอวอง และใน EP นี้นี่แหละ ที่เราจะได้ไปสำรวจจิตใต้สำนึกของริก ว่าที่จริงแล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ และทำไมเขาถึงหมกมุ่นกับเรื่องบางเรื่อง จนไม่เป็นอันทำอะไรเลย ซึ่งบอกเลยว่าดูจบปุ๊บ เราจะเข้าใจริกขึ้นมาแบบจับใจเลยแหละครับ และต้องบอกก่อนนะ ว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับ Rick Sanchez เนี่ยคุณจะรักเขามากขึ้นแบบ 100% และก็จะเข้าใจความคิดของริกนะแม้จะไม่ทั้งหมดก็ตาม ว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องทำแบบนี้วะ เฮ้ยทำไมริกมันถึงมีความคิดแบบนี้ แล้วทำไมถึง toxic กับมอร์ตี้ขนาดนั้น ดู EP นี้จบรู้เรื่องเลยแหละครับ และใน EP เนี้ยมันก็ยังมีเรื่องน่าเจ็บปวดอยู่นะครับ เพราะตลอดทั้งตอนเนี่ยหลังจากเราได้รู้ความจริงบางอย่างที่โคตรจะสำคัญกับเนื้อเรื่องมากๆ อันนี้บอกเลยว่าพูดไม่ได้นะ พูดปุ๊บสปอยปั๊บ อ่ะแต่ถ้าคนที่ดูแล้วก็จะรู้ว่าผมพูดถึงอะไรอะนะเพราะว่าความจริงบางอย่างที่ทุกคนจะได้รู้เนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถมองตัวละครที่เรารักเหมือนเดิมอีกต่อไปเลยซึ่งบอกเลยว่ามันเจ็บปวดมากๆนะครับที่เรารู้แบบเนี้ยผมนะตอนดูถึงฉากเนี้ย มันรู้สึกจุกที่หน้าอกยังบอกไม่ถูกอ่ะมันรู้สึกหน่วงๆรู้สึกแบบโอ้โหทำไมมันต้องเจอแบบนี้ด้วยทำไมคนคนนึงมันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะแล้วก็คนคนนึงมันต้องรับความกดดันความเครียดความเศร้าถึงขนาดนี้เลยเหรอจึงไม่แปลกครับที่มันจะเกิดอาการป่วยทางจิตขึ้นจนเปลี่ยนให้ชายคนหนึ่งอ่ะมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีหัวจิตหัวใจแล้วก็ทำอะไรที่ toxic กับคนอื่นขนาดนี้นะแต่เนื้อเรื่องก็เหมือนจะพยายามบิวให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยริกอ่ะเขาทำตัวดีขึ้นแล้วนะริกเขาทำดีกับมอร์ตี้แล้วทำดีกับครอบครัวสมิธด้วยริกดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะแล้วก็ยอมไปบำบัดยอมไปนู่นนี่เพื่อให้ตัวเองดีขึ้นโดยทุกคนน่ะจะได้เห็น Rick Sanchez ทำดีจนผิดสังเกตจากตอนที่แล้วใช่ไหมก็คือตอนอัศวินสุริยะนั่นแหละครับซึ่งดูจากดาวอังคารก็รู้ครับว่ามันเป็นการทำดีที่แบบรู้สึกว่า creepy หรือว่ารู้สึกขยะแขยงมากว่าเฮ้ยทำไมริกเขาทำดีขนาดนี้วะเนี่ยจนเรารู้สึกผิดสังเกตแหละเพราะปกติริกเขาจะไม่ใช่คนที่ดีแบบนี้ไม่ใช่คนที่ใส่ใจคนแบบนี้ไม่ใช่คนที่ยอมเปิดรับอะไรง่ายๆอย่างที่บอกมอร์ตี้ว่าเขาจะยอมเห็นด้วยกับมอร์ตี้ 22% อะไรประมาณนั้นซึ่งดูตอนที่9แล้วอะแล้วก็รู้สึกแปลกๆว่าหรือเขาจะบิวให้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะแบบว่าทั้งสองอาจจะจากกันหรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ริกกับมอร์ตี้ต้องห่างกันไปหรือเปล่าเพราะมันบิวมาแบบโอ้โหตาแม่งโคตรดีกับหลานทั้งที่ไม่เคยทำดีมาก่อนเลยเราก็คิดแล้วแหละว่าเดี๋ยวตอนที่10เนี่ยมันต้องมีอะไรที่แปลกๆแน่นอนซึ่งไม่ขอบอกแล้วกันครับว่าเป็นอะไรแต่บอกเลยว่าทุกคนจะได้คำตอบว่าทำไมริกเขาถึงทำดีจนผิดสังเกตขนาดนี้นะอ่ะบิวขนาดนี้ต้องไปหาดูแล้วนะใน HBO Go แต่ว่าอย่าเพิ่งฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วกันคือเอาเป็นว่าไม่ว่าความสัมพันธ์ของริกกับมอร์ตี้มันจะ toxic ขนาดไหนนะครับไม่ว่าคำตอบและการผจญภัยหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ในท้ายที่สุดอ่ะมันก็ต้องตามชื่อเรื่องแหละนะริกกับมอร์ตี้เราจะขาดใครไปไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นตาหรือหลานสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นริกมันก็ต้องคู่กับมอร์ตี้เสมอตลอดมาและตลอดไปเป็นร้อยปีไปเลยตามที่ตัวละครเขาได้พูดไว้นี่แหละครับและยังไม่พอนะครับในตอนจบของซีซั่นที่6เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นการปูทางไปสู่โคตรอภิมหาการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ริกกับมอร์ตี้เคยมีมาเลยก็ว่าได้ครับคือมันยิ่งใหญ่จริงๆนะยิ่งใหญ่ที่สุดและตั้งแต่ริกกับมอร์ตี้เคยผจญภัยมาเราจะได้รู้ความลับบางอย่างหลังจากริกเขาได้ค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะสามารถต่อยอดเรื่องราวของริกกับมอร์ตี้ให้กลายเป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้เลยมันไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่ริกเขาค้นพบเนี่ยมันก็มีความหมายกับชีวิตของเขาเหมือนกันแล้วเราก็ไม่สามารถเดาได้เลยแม้แต่ตัวละครเองก็ยังไม่สามารถเดาได้ว่าเฮ้ยเรื่องราวมันจะไปจบตรงไหนวะเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าพวกลูฟี่ ได้เจอ New World แล้วนั่นแหละครับ คือกว่าจะจบเรียกว่าอาจจะมีปาไป 10 ปี 20 ปีเลยก็ว่าได้สำหรับการผจญภัยครั้งนี้ เพราะเหมือนมันเป็นการเปิด saga ใหม่ เป็นการเปิดการผจญภัยครั้งใหม่ที่มันเข้มข้นแล้วก็น่าสนใจมากกว่าเดิมหลายสิบเท่าเลยครับ แล้วนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าเฮ้ยทำไมริกกับมอร์ตี้เขาถึงไม่ทำการผจญภัยแบบเดิมๆแล้ว แต่ว่ามีการเติมแต่งแล้วก็ใส่ความทะเยอทะยานของผู้แต่งลงไป ให้ริกกับมอร์ตี้มันสามารถเดินเรื่องได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ตรงนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆ แต่ในอีกทางหนึ่งนะครับ ในมุมแฟนๆ แล้วก็ยิ่งแฟนๆตัวยงอย่างผมเนี่ยบอกเลยว่าจะขาดใจแล้ว เมื่อไหร่ซีซั่นที่ 7 จะมาวะเนี่ย ก็พี่แกเล่นจบซีซั่นที่ 6 แบบนี้ จะให้พวกเราทำยังไงล่ะ จะให้เดาแบบไหนวะเนี่ย คนที่ดูจบแล้วหรือว่าใครที่ไปดูมาแล้ว แล้วกลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งอ่ะ มาช่วยกันเดาหน่อยดิว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อวะเนี่ย เดาต่อโคตรยากเลย และก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปมันเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ และบอกเลยครับว่า EP สุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ตอนจบแบบที่ทุกคนคิดนะครับ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีวันจบต่างหาก เราเลยพูดได้อย่างเต็มปากครับว่าการผจญภัยของตาหลานเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนี้ไปให้ทุกคนเตรียมรัดเข็มขัดเอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะซีซั่นต่อไปทุกคนน่าจะต้องพบกับความ dark แบบโคตรพ่อโคตรแม่ dark อย่างแน่นอน แต่ทีเนี้ยก็ต้องลงแดงกันไปก่อนนะ เพราะว่าซีซั่นที่ 7 ยังไม่ได้ประกาศออกมาเลยว่าเขาจะฉายตอนไหน แต่หลังจากอ่านข่าวหลังจากมีข่าวอัปเดตมาหลายๆแหล่งเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากนี้ริกกับมอร์ตี้จะมีฉายแบบปีชนปีไปเรื่อยๆเลย อันนี้ก็นับว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆนะเนอะยังไงรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวพวกเรา Tooney Tunes จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังและหลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกล้วนๆสำหรับผมกลา Tooney Tunes ที่เป็นแฟนเดนตายของเรื่องริกกับมอร์ตี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า เพราะสำหรับใครๆหลายคนเนี่ยริกกับมอร์ตี้มันก็จะเป็นแค่แอนิเมชันเก่าๆเรื่องหนึ่งใช่ไหม เนื้อเรื่องมันแปลกดี มันสนุก มันตลกร้าย มันกวนตีนเว้ย ไว้ดูสนุกสนุกอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมที่เป็นอภิมหาแฟนตัวยงแล้วก็ริกกับมอร์ตี้เป็นมากกว่านั้นมากๆครับ มันเป็นทั้งแรงบันดาลใจ เป็นทั้งความสุขที่ทำให้เรามีพื้นที่มาคุยกันได้ในวันนี้ และที่สำคัญริกกับมอร์ตี้มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมไปแล้วอะเรากับผมเป็นหนึ่งในครอบครัวเพียงครอบครัวนี้เลยล่ะ ใช่ครับ ผมอินขนาดนั้นเลย ใครจะว่ายังไงผมก็ไม่รู้เลยนะ จะหาว่าเนิร์ดหรือว่าอะไรก็ได้ แต่บอกเลยว่าผมแม่งโคตรรักริกกับมอร์ตี้เลยว่ะ ใครคิดเห็นเหมือนผมบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และก่อนจะจบการบรรยายความรู้สึกหลังดูเนี้ยทุกคนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมทุกคนถึงรักเรื่องริกกับมอร์ตี้กันนะและอยากจะเห็นอะไรในซีซั่นที่ 7 บ้างอ่ะมาคุยกันได้ข้างล่างเลยนะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกแบบสดๆร้อนๆจากผมกา Tooney Tunes นะครับก็อาจจะมีตกหล่นหรือว่าอาจจะมีรีบๆไปบ้าง หรือว่าอาจจะมีประเด็นบางประเด็นที่พูดไม่ละเอียดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมี ไลฟ์หรือว่าจะมีรีวิวแบบละเอียดหลังจากนี้ตามมาแน่นอนครับแต่ตอนนี้มันไม่ไหวไงมันอัดอั้นมาแบบโอ้โหดูจบปุ๊บต้องหาเพื่อนคุยทันทีอ่ะมันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบร้อนๆแบบนี้นั่นเองครับยังไงถ้าผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและก็เหมือนเดิมนะทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ครบ 3,000 ไลค์ด้วยนะครับเราจะได้รู้ทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะอ่ะแล้วสำหรับใครที่หลงมาดูแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันโอกาสถัดไปครับผม